โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ace Racer นะครับผมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ เราลงกันในส่วนของรถชมพูกันไปนะครับนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารักนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูนะครับ เมื่อวานเราเป็นรถ support ใช่ไหมวันนี้เราเป็นรถสายโจมตีกันบ้างนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ BMW i แปด กันนั่นเองนะครับ เป็นรถที่ส่วนตัวนะครับ มุมมองว่ามันค่อนข้างน่ารำคาญนะ เวลาไปเจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ulti กันก่อนครับว่ามันเป็นยังไงนะ ชืบเข้าไปก็คือไอ้เจ้าตัว ไอ แปด เนี่ย เวลาที่เราวิ่งผ่านไปนะ มันจะดูดในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ หลอดเหมือนหลอด ulti นะ หลอดสีม่วงที่เราใช้หลอด ulti นั่นแหละนะครับ ของฝ่ายตรงข้ามไป จื้อมา ประมาณนั้นนะครับ คือมันค่อนข้างเกรียนนะ เวลาที่เราโดนนะ แล้วก็จะมีคันหนึ่งที่มันเป็นรถใบอ่ะ คันนั้นก็น่ารำคาญกันนะ เวลาที่เราเจอนะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเล่น ไอ แปด กันนะ อย่างที่บอกนะครับ ไอ แปด นะครับ ก็จะเป็นรถสายโจมตี รถสายซับนะครับ จะ เราจะไม่หวังที่หนึ่งนะครับ แต่เราจะทำการป่วนนะครับผม ในส่วนของรถฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ถ้ามองนะครับ ก็จะมี สอง รูปแบบนะครับ ในการเล่นนี่คือ เราเล่นรถสายซับหรือรถสาย Attack เนี่ยนะฮะ เราจะกด Perfect Start นะครับ แล้วก็ออกไปเลยนะครับ แล้วก็คอยประคองไว้นะครับ ดูว่าทีมเราเนี่ยนะครับจะแซงที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ย แล้วก็คอยตัดจังหวะฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือไม่กด Perfect Start นะครับ แล้วเราก็อยู่ท้ายเลยนะครับ ไล่ดูดไล่จี้นะครับ ไม่ให้ขึ้นไปแซงเพื่อนที่เป็นที่หนึ่งนะ แต่วิธีที่สองเนี่ยมันจะต้องไว้ใจทีมค่อนข้างเยอะนะครับ งั้นเราจะเลือกวิธีที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวเรากด Perfect Start ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดแรงนะ ปกติจะเล่นแรงแบบโซโล่นะครับ เพิ่งจะเล่นแรงแบบทีมได้สามเกมนะครับ นี่ก็เกมที่สี่นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมฮะ เดี๋ยวทำไมรถ speed เรามันเลเวลสามวะเนี่ยนะครับ บ้านนู้นน่ากลัวไปเลยเป็น Rocket Fox นะครับ เป็นมัดแตงนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งอะไม่รู้ชื่อนะครับ แต่คันนี้เขาบอกซับดีนะนะครับ เอาเซนเลเวลสามไปจริงดิ <laughs> รอบนี้ไม่รู้จะรอดไหมฮะ น่ากลัวอยู่นะ เพราะว่า Rocket Fox ด่านนี้ค่อนข้างเร็วมากฮะ มันง่าย มาดูกันครับว่า ไอ แปด เราจะเล่นยังไงฮะ ในรอบนี้ อย่างแรกเลยคงต้องดิฟฮะดูดฮะ ดูด เราชอบดูด ถือว่าเล่นดีเลยนะบ้าน เล่นดีเลยฮะ ไม่ต้องแบบรอจงรอจี้รถให้เพื่อนเลยนะ เพราะว่าเพื่อนก็ขี่ค่อนข้างดีฮะ มันก็อยู่ที่หนึ่งที่สองที่สามนะ แต่คันนี้ไม่ใช่ speed นะ คันที่นำหน้าเราอะน่าจะเป็นรถสาย support นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคนเนี้ย มีชนนิดนึงฮะ ก็เล่นดีนะ คันข้างหน้านะ
I believe I can fly.
เรียบร้อยแซงแล้วนะเพื่อน เราขอแล้วกัน <laughs> โอเค ที่หนึ่งโย <laughs> โอ้ เป็นรถสาย อ่า attack แล้วก็สายไอ้นี่นะ สาย support ที่ที่หนึ่งที่สองนะ เออ มินิแจ๊สนะครับผม อ่า เพื่อนเล่นดีเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกเกมนึงฮะ โอเคนะครับ รอบนี้เนี่ย ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับ บ้านเราเป็น อ่า speed สองนะ บ้านเขาเป็น speed สามเลยนะครับ ก็ เป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ บ้านเราไม่เปลี่ยนด้วยนะ ไม่เปลี่ยนด้วยนะครับ ดูว่ารอบนี้จะบันเทิงขนาดไหนฮะ รอบนี้เนี่ยเป็นด่านดาวเดียวนะผม ไม่ยากนะ แต่ Rocket Fox เนี่ยน่าจะได้เปรียบนะครับ มาแล้วด่านนี้ Rocket Fox วิ่งเร็วจัดฮะ พูดตรงๆ มาดูว่า ไอ แปด เราจะมีคุณภาพขนาดไหน แต่รอบนี้ไม่มีรถซับนะ ให้เขาแซงไปก่อนครับ เพราะว่าเราต้องการ อันตินั่นเอง เข้าไปดูนะฮะ ดูครับ ขอดูนะฮะ ขอดูนะฮะ ขอจี้หนะครับ ขอจี้นะฮะ แล้วเรียบร้อยฮะ ตัดมาอย่างนี้ฮะ ขึ้นบอกสบายเลยอย่างนี้ ตรงนี้เราไม่ขึ้นครับ ตรงนี้เราขึ้นนะ เพราะว่าถ้าไม่ขึ้นเนี่ยมันจะขี่ยากนะครับ แต่ทำไมเพื่อนลงล่างไม่รู้เหมือนกัน ด้วยความที่ว่าเป็นรถสปีดนะ นี่ขนาดไปลายทางที่มันไม่ดีเขายังแบบเร็วมากเลยนะ แล้วก็ฟอก โอ้ ดิฟเยอะไปหรือเปล่า หรือยังไงฮะ ตรงนี้ทีมเราก็ค่อนข้างดีเลยนะ เรียบร้อย โดนดูดทีหนึ่งฮะ เสียจังหวะหมดเลยนะ คือคิดภาพออกกันไหมฮะ เวลาที่เราเก็บหลอดอันติกำลังจะเต็มนะ แล้วอยู่ดี ไอ แปด วิ่งผ่านมาจืดดูดปื๊ดไปนิดนึง มันก็ต้องมาดิฟใหม่ฮะ มันเสียจังหวะตรงนั้นแหละนะครับ ที่มันน่ารำคาญในส่วนของ ไอ แปด นะ ก็โอเคฮะ Rocket Fox ก็เข้าที่หนึ่งไปนะฮะ เป็นเรื่องปกติ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันครับ โอเคนะครับ รอบนี้ก็ ค่อนข้างครบเลยนะ ก็จะเป็นแอตตัน มัดแตงเหรอนะครับ เป็นมัดแตงนะ แล้วก็ก็ถือว่ารถครบอ่ะนะครับ มีสปีดนะ สปีดเป็นเบสนะครับผม แล้วก็เป็น รถซับก็เป็น ไอ แปด แล้วก็อีกคันเป็นมัดแตงนะครับ แต่บ้านเขาก็ครบเหมือนกันนะครับ มาดูว่าด่านนี้เป็นไงนะ ด่านนี้แบบแอบขี่ยากนิดนึงนะครับ ขี่ยากตรงเนี่ย ทางที่มันต้องดิฟสั้นนะนะฮะ โอเคฮะ สวยครับ ตัดจังหวะได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันช้าไปนิดนึง เพราะว่าที่หนึ่งเขาแซงไปแล้ว ด่านนี้เนี่ยขี่ยากแค่ตรงนี้นะฮะ โอ้ที่หนึ่งทีมหนูน่ะแบบดีมากฮะ ก่อกลุ่มแบบก่อกลุ่มจัดเลยอะ แต่เบสเราก็แรงใช้ได้ฮะ แต่ไม่เอาไม่แพ้รถสายโจมตีนะเพื่อน นี่แบบ รอบนี้นี่ขี่แบบยับมากฮะ ชนนู่นชนนี่เลยนะ กดอันตีดูดไหมฮะ ไม่ให้ไปครับ ชนนิดนึง เขาก็ชนเราก็ชน แต่เราชนมากกว่าหรือเปล่าฮะ ต่างคนต่างชนฮะ ตรงนี้ตัดอันตีไปครับ ก็เป็นยังไงฮะ ตรงนี้ โอเค ถือว่าได้อยู่ <laughs> มีเละ มีเละสองทีใช่ไหม ตรงดิฟสั้นแล้วก็ตรงเข้าก่อนเข้าทางโค้งตรงทางลัดอะนะฮะ <laughs> ถือว่ากดได้กดอันติสองสามรอบนะครับผม ทำให้ไอ้คนคนที่หนึ่งฝั่งนู้นนะนะครับ เขาอันติยากอยู่นะนะ แต่เขาก็อันติได้นะ ถือว่าเขาขี่ดีพอสมควรเลย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับรถ ไอ แปด นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถสายโจมตีที่ค่อนข้างป่วนกันนะ รถ รถสายโจมตีคันหนึ่งที่ป่วนมากเลยก็คือไอ้รถที่พ่นไฟนะที่ได้จากแรงอ่ะ คันนั้นก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ ทำให้เราแบบต้องรีแพร์รถบ่อยนะนะ เผาแล้วเผาอีก เรียกกลับมาเผาก็เลยประมาณนี้นะ แต่ว่า ไอ แปด ก็ถือเป็นอีกคันหนึ่งที่รูปร่างค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็อันติค่อนข้างจะก่อกวนได้ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีรถนะครับ สายโจมตีเล่นนะครับ ลอง ไอ แปด ดูก็ได้นะ เพราะว่า ไอ แปด เนี่ย ส่วนตัวก็มองว่า เกรียนนะ เกรียนค่อนข้างเกรียนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนมานะครับ ในส่วนของเกม Racer แปด นะครับ ทุกคนเลยนะ แล้วก็ ก่อนจะจากกันนะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับกับ Ace Racer นะ วันนี้บ๊ายบายแล้วครับ